ท่านผู้ชมคะในความแตกต่างเราสามารถสร้างสังคมให้เข้มแข็งและคนในชาติอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ได้นะคะ ไปติดตามในความสุขนี้และคำตอบนี้กับสุขแบบไทยใจพอเพียงช่วงนี้เลยค่ะ
เด็กๆจากจังหวัดชายแดนใต้ทดลองสานหมวกจากใบมะพร้าวร่วมกับเพื่อนๆที่จังหวัดชัยนาทค่ะ และเป็นกิจกรรมต่างถิ่นที่พวกเขาไม่เคยทำตอนที่อยู่ที่บ้าน ถึงแม้เด็กสองกลุ่มนี้จะแตกต่างกันเกือบทุกด้าน แต่สามารถมีความสุขร่วมกันได้อย่างเป็นหนึ่งเดียวค่ะ
จะต่างก็ตรงที่ว่าคนชัยนาทจะกินอาหารไม่เหมือนกับปัตตานี แล้วก็วิถีชีวิตชัยนาทเนี่ยจะ มีความร่าเริงคือเราอยากเอาวัฒนธรรมของปัตตานีหรือว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรามาแลกเปลี่ยนกับจังหวัดชัยนาทหรือค่ะ
ก็คือแตกต่างครับผมก็เนื่องจากก็คือแรก ๆเลยนะครับ ก็คืออาหารการกินของจังหวัดชัยนาทนี้ก็จะเป็นรสที่จืดๆมันไม่เหมือนกับสงขลานี้จะเข้มข้นแล้วก็เผ็ดต่างคนก็ต่างมีความคิดแตกต่างกัน ก็คือเราสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ครับ
การเปิดใจยอมรับเรียนรู้ในความหลากหลาย สร้างความสุขในการอยู่ร่วมกันได้ ซึ่งกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพิ่มโอกาสเสริมประสบการณ์ให้เยาวชนเหล่านี้ ได้เรียนรู้วิถีชีวิตที่แตกต่าง ด้วยกิจกรรมแลกเปลี่ยนเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตของเด็กๆต่างวัฒนธรรมค่ะ
ก็คือจากความเป็นมานะคะว่าเริ่มต้นจากที่น้องๆกลุ่มนี้จะอยู่ใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ทราบดีอยู่แล้วว่ามันจะมีปัญหาของสถานการณ์ความไม่สงบนะคะมันก็ส่งผลกระทบต่อน้องๆนะคะในเรื่องของวิถีชีวิตความเป็นอยู่หรือ โอกาสในการพัฒนาศักยภาพด้านอื่นๆทางกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะได้จัดกิจกรรมนี้แลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาทักษะชีวิตเด็กต่างวัฒนธรรมเนี่ยก็เพื่อส่งเสริมให้เด็กเนี่ยมีทักษะชีวิต สามารถที่จะมีความเข้าใจในเรื่องความแตกต่างระหว่าง บุคคลในชุมชนอื่นนะคะระหว่างศาสนาหรือวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายของประเทศไทยนะคะรวมทั้งเราก็จะพัฒนาเขาให้มีภาวะเป็นความเป็นผู้นำเพื่อที่จะนำความรู้ที่เราให้ในกระบวนการครั้งนี้ไปถ่ายทอดให้กับน้องๆในพื้นที่ต่อไปอะค่ะ
3 กิจกรรมที่เยาวชนมีส่วนร่วม คือการพัฒนาทักษะชีวิต เน้นเรื่องการเป็นผู้นำ การทำงานเป็นทีม กระบวนการคิด วิเคราะห์ การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างภาค เน้นการเรียนรู้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชน และการเกาะติดวิถีชีวิตชุมชนและครอบครัว ซึ่งฝึกให้เด็กๆได้สัมผัสในการใช้ชีวิตร่วมกันกับครอบครัว ได้ปรับตัว และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปได้ดีค่ะ เยาวชนเองก็มีโอกาสได้เห็นและตระหนักในคุณค่าของวัฒนธรรม ได้ภาคภูมิใจในความเป็นไทย เป็นหนึ่งเดียวกัน และอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ ท่ามกลางความแตกต่างที่ยังคงปรากฏอยู่ให้เห็นค่ะ
ความเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นนกลไกสำคัญค่ะที่จะทำให้คนทุกๆกลุ่มอยู่ด้วยกันได้และถ้าได้สัมผัสกันอย่างแท้จริงก็จะตระหนักได้ถึงความเป็นมนุษย์เหมือนกันและอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข